อ่ะมาตี 4:30เราก็จะตื่นไปตลาดกันนะทุกคน อันนี้ก็คือเราไปตลาดกลับมาแล้วก็จะวางของไว้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ทำการใส่ผ้ากันเปื้อนเพื่อเตรียมตัวไปล้างผักค่ะ ไปล้างผักกัน ก็ผักที่เราจะล้างนะคะ เราก็จะมีกระมังสำหรับล้างผักโดยเฉพาะ ซึ่งกระมังอันนี้นะคะ เราจะไม่เอาไปล้างอย่างอื่นเลย นอกจากล้างผักล้างของกินนะคะเพื่อนๆ ผักทุกอย่างนะคะ เราก็จะเอามาล้างเอามาแช่น้ำแบบนี้ แล้วก็ใช้มือถูถูถูล้างออกให้หมดนะคะ แล้วก็ทำการล้าง 1 2 3 น้ำนะ แล้วก็ใส่ตะกร้าไว้เพื่อให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ เพื่อนๆไปล้างกันจ้า ต่อไปก็จะเป็นล้างใบกะเพราโหระพานะคะ ล้างใบพวกนี้นะคะ ต้องล้างแบบนี้นะคะ ถ้าเราไปเด็ดใบแล้วมาล้างนะ มันจะไม่สะอาด เพราะว่าใบมันจะติดกัน แล้วก็จะล้างยาก และที่สำคัญก็จะเก็บรักษายาก แล้วก็เน่าง่ายด้วยค่ะ ล้างหลายๆน้ำแบบนี้เลย 1 2 3 น้ำแบบนี้จ้า แต่เอาจริงๆแล้ววิธีล้างผักใบกะเพราพวกนี้ก็มีหลายวิธีนะคะ ก็แล้วแต่บ้านแล้วแต่ความสะดวกของใครของใครนะคะก็ล้างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาใบกะเพราหรือใบโหระพาของเรามาสะบัดสะบัดแรงๆอย่างนี้เพื่อให้น้ำมันออกแล้ว เราก็จะเอาไปผึ่งที่กระด้งหรือตะกร้าแล้วแต่ความสะดวกของเราที่มีนะคะ เพื่อให้มันแห้งพอแห้งเสร็จแล้วเราค่อยมาเด็ดแล้วเก็บใส่ถุงเข้าตู้เย็นจ้า พอล้างผักอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะทำการล้างกะละมังให้เรียบร้อย แล้วก็เอาไปเก็บให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่เราจะใช้ในวันพรุ่งนี้วันต่อไป แล้วก็มาล้างพื้นหน้าบ้าน ฉีดน้ำล้างให้สะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็พอพื้นแห้งเดี๋ยวเราก็เอาไม้กวาดมากวาดหน้าบ้าน เพื่อจะไม่ให้หน้าบ้านของเพื่อนบ้านเปื้อนด้วยจ้า เก็บของส่วนที่เหลือเข้าไปในบ้านค่ะ นี่ก็คือมีอาการงงนิดหน่อยว่าเอ๊ะอะไรยังไงอะไรจะเอาอะไรไปดีค่ะทุกคน เก็บเข้าไปไว้ในบ้านกันจ้า แล้วก็ไปทำของสดกันต่อเลยจ้า อันนี้นะคะเราก็จะทำการทำของสดกันก็ในส่วนของกลับมาจากตลาดแล้วพ่อบ้านก็จะมีหน้าที่ทำของทะเลรอนะคะ พวกกุ้งพวกปลาหมึกเพราะว่าก็ต้องใช้เวลาเราก็จะใส่ถุงขยะให้เรียบร้อยรอทำของสดต่อไป หัวกุ้งนะคะเพื่อนๆทำเสร็จต้องรีบเอามาทิ้งเลย เพราะว่ามันจะเหม็นมาก หลังจากทำของสดเสร็จแล้วก็รีบมาหุงข้าวค่ะ ทุกอย่างต้องเสร็จภายในเวลา 7:40 นะคะ เพื่อที่เราจะได้เปิดร้าน8โมงตรงของทุกวันค่ะ